ดูพฤติกรรมหมาอยากออกเที่ยว วันนี้จะไปไหนลูก จะไปไหน หนูจะไปไหน ดู อยากออกนอกบ้าน อยากออกนอกบ้าน ดูทำ
หนูอยากไปเที่ยว
วันนี้จะไปไหนครับ หมาโวยวายหมาโวยวายอ๋ออ๋อไม่พอใจ เหนื่อยแล้ว อ้วนจะไปไหน พี่ปั่นไม่ต้องไปยุ่งกับน้องปล่อยเขา หนูออกมาปั่นออกมา น่ะน่ะ น่ะ ปล่อยให้อ้วนมันโวยวายไปปล่อยมัน น่ะน่ะน่ะเอาเอาเอา แรงเยอะดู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 เด็กโวยวาย เหนื่อยพัก เสียงดีเสียงดี ไปบอกพ่อสิจะไปเที่ยวอ่ะ มันนี่ บอกพ่อสิไป
ไม่ไปหรอก
ไปบอกพ่อไป เอา ดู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  นอกจากจะขี้โวยวายขี้โมโหขี้งอนแล้วดูเนี่ย ไม่ได้อย่างใจดูไม่ได้อย่างใจ มันนี่ หนูก็ไปบอกพ่อซิว่าหนูจะไปเที่ยวอ่ะไป ไปหาพ่อ ไปบอกพ่อไปไปบอกพ่อ ก็ไปบอกพ่อสิเร็ว ชวนพ่อไปเร็วๆ <laughs> อ้าวแล้วไม่บอกพ่อแล้วหนูจะได้ไปเที่ยวเหรอ ไป เร็ว มันนี่ มันนี่ ไปบอกพ่อไปไปบอกพ่อไปบอกพ่อเร็ว ดูทำดูทำขี้งอนดูขี้งอนดูตูดดุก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  ไอหมาขี้งอน